สวัสดีครับ
ครับ
การจะทำอะไรครับ
เค้กกล้วยหอมครับ
เค้กกล้วยหอมสูตร
สูตรอะไรอ่ะ
สูตร healthy ครับ ดีต่อสุขภาพ เค้กกล้วยหอมวันนี้ แม่จะเปลี่ยนแป้งสาลีธรรมดา เป็น แป้งอัลมอนด์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำตาลทรายธรรมดาเป็นน้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะครับ น้ำตาลหล่อฮังก๊วยก็จะประมาณนี้ สำหรับ สุขภาพที่ดีของ
คนกินคือหนู
ใช่แล้วครับ โอเค อ่ะ การคนอัลมอนด์แล้วก็ดูตรงที่มันเป็นก้อนๆแบบเกลี่ยแบบนี้ เดี๋ยวแม่ตักผงฟูใส่
หนูอยากตักใส่
หืม
หนูอยากตักใส่
แป๊บนึงเดี๋ยวแม่หา เดี๋ยวแม่ดูช้อนก่อน อ่ามาตักกัน
อะไร
เราเอาผงฟูใส่ ใส่แป้ง
เดี๋ยวหนูตัก
นี่เดี๋ยวนี้ เอาปาดแบบนี้ให้มันพอดีเราใส่ผงฟูเข้าไปหนึ่งช้อนชา ค่อยๆโรยลงบนแป้งอัลมอนด์ ค่อยโรยให้มันทั่วๆอ่ะโรยเลย โรยทั่วแล้วล่ะ <laughs> แบบนี้เรียกโรยทั่วเหรอเนี่ยอ่ะคนทีนี้เราคน เนี่ยแบบเนี้ยคนให้มันเข้ากันเพราะว่าแป้งอัลมอนด์เราร่อนไม่ได้มัน มันชิ้นใหญ่อะมันร่อนไม่ได้ มันไม่ละเอียดเหมือนแป้งสาลีอะกันคนคนให้มันทั่วทั่ว เราต้องใส่อะไรอีกใส่เกลือ นิดหน่อย ใส่เกลือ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  อ่ะคนคนคน คนให้เข้ากันนะครับ ไม่เช่นนั้นจะเค็มเป็นหย่อมๆ
ครับ
ต่อไปเบกกิ้งโซดา ใส่หนึ่งส่วนสองช้อนชาก็ประมาณนี้ จริงๆเรามีช้อนครึ่งช้อนชาด้วยนะแต่คือแม่ขี้เกียจ ขี้เกียจไปหยิบใหม่
โอ้
<laughs> แล้วก็โกโก้ มีเด็ก request นะครับ ทำเองกินเองเราจะใส่อะไรก็ได้ ใส่โกโก้เข้าไปหนึ่งช้อนชา
เอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆ
เยอะเกินก็ขม
ไม่หนูโรยเองหนูโรยเอง
อ่าอ่าอ่า
อืมอืม ทำไมมันไม่ลงอ๋อลงแล้ว
โอเค
อืมเปลี่ยนสีแล้ว
คนให้เข้ากันครับ ใส่เมล็ดแฟลกสีทองด้วยไหม
ฮะ
เมล็ดแฟลกสีทอง
คืออะไร
บันแล้ว มันมีสารอาหารเยอะแยะมากมาย มีวิตามิน เอ ถึง แซด
อ่ะใส่ไปด้วยอ่ะ
นิดนึงเนาะ
อือฮึ
ใส่ไป นี่ ค่อยๆโรยทำแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เนี้ย นี่อะไรเป็นก้อนขาวๆอยู่เลยนี่
หนูยังไอ้นี่ไม่เสร็จไง
อ่ะ คนไปนะคะ คนไป ทางนี้เราจะมาตวงน้ำตาล น้ำตาลหล่อฮังก๊วยของเรา น้ำตาลใช้ร้อยยี่สิบกรัมมีถึงไหม กันเบาลูกล้นออกมาจากภาชนะละ
โอเค อู้ใส่น้ำตาลเยอะเกิน
มีหกสิบกรัม ไม่เป็นไร เอาแค่นี้แหละ เพราะว่ากล้วยก็หวานอยู่แล้ว เรา เราทำสูตรหวานน้อย โอเคไหม
โอเค
ตามนั้น
ทำไมดูมันลดลงไปปริมาณ
ลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม
อืมทำไมอ่ะ
ก็เราทำสูตรหวานน้อยไง เราทำกินเองอะ
ไม่หมายถึงตอนแรกแบบไม่ได้ผสมอะไรมันดูมีเยอะมากทำไมตอนนี้มันดูลดลง
หมายถึงอะไรอ่ะ หมายถึงแป้งอะเหรอ
หมายถึงทั้งหมดที่อยู่ในนี้มันดูลดลง
อ๋อ ก็มันกระจายตัวไง ตอนแรกมันรวมตัวกันอยู่ตรงกลางใช่ไหม
อือฮึ
แล้วตอนหลัง ตอนหลังมันอยู่ริมริมอ่ะ
โอเค
อ่า ตอนนี้เราจะมาตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ
เดี๋ยวหนูตี
ไข่ใส่ไปแล้วสองใบ นี้ แล้วก็มีน้ำตาลหล่อฮังก๊วยที่เราใส่ไปแล้ว อ่ะ การจับ จับนี่ดีๆ อ่ะ แม่จะเปิดสวิตช์แล้วนะ
ครับ
อ่ะ แล้วก็หมุนไป โอเค
เสียงแต่แบบคืออะไร ตรงนี้มีลมเย็นด้วย
ตีไข่กับน้ำตาลเข้ากันแล้วนะคะ
เทนี้ลงไป
เราก็มาใส่แป้งลงไป
เวลาใส่เวลาเวลา
แม่หยุดก่อนแล้วก็เติม
ไปเพิ่มทั้งหมดเลย โอเค
กล้วยกล้วย
กล้วย
เราผสมแป้งกับไข่เข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่กล้วยที่เราปั่นไว้เตรียมไว้เรียบร้อย
มันรู้สึกสะใจจริงๆ เวลามันเปลี่ยนไปมาก
ใส่ใจยังไงอ่ะ
ๆ มันแบบ อืม ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
รู้สึกแบบ อืม
หรอ เราก็ ผสม ให้มันเข้ากัน
หนูทำ
อืม
หนูทำ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เสร็จแล้วใส่ น้ำมันรำข้าว สูตรนี้เราไม่ได้ใช้เนยนะคะ เราใช้น้ำมันรำข้าว คือถ้าใครจะใช้เนยก็ได้ ก็เอาเนยมามาเวฟทิ้งไว้ก่อนนะคะ กัน
ครับ
กันร้อนไปลูก
อ๋อเอาแค่นี้เหรอ
เวลาการจะเปิด เดี๋ยวเราเติมน้ำส้มสายชูนิดนึง น้ำส้มสายชูจะช่วยกลบ ความเสี่ยงของเบกกิ้งโซดา เกี่ยวครึ่งช้อนชา
มือหนูสั่นยิกๆเลย
เข้ากันยัง เข้ากันหรือยัง
ครับ
อ่า มาต่อนะคะ เมื่อกี้เราผสม ส่วนผสมเข้ากันแล้ว เราก็ จะมาตัก ใส่พิมพ์ เมื่อกี้เราใส่ เราเอาเข้าเตาอบนะคะ ประมาณ สิบห้า นาที ไฟ บนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ขนมเราเหลืองแล้วนะ เดี๋ยวเราเช็คสุกด้วยวิธีการเอา ไม้แหลมจิ้มไป ชุบ ถ้าไม่มีอะไรติดออกมาแบบนี้ โฟกัสที่ไม้ ก็คือสุกแล้วนะคะ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ ขนมออกมาใหม่
อืม มันทันเย็นหรือยังน่ะ
เย็นอยู่เพราะว่าอยู่ในห้องแอร์มันเย็นไว
เย็นไวใช่ไหม โอเคครับ
อร่อย